วันนี้พามาดูพ่อครัวหัวป่าอีกแล้วจ้า อืม เนี่ยพ่อครัวหัวป่า
ไม่ถ่ายคนดังอะคนดังดังเสร็จแล้วแหละ
คนดังนี่โอ้ยนี่นี่คนดังนะเนี่ย ดังไฟทุกวัน
ถ่ายคนดังไม่ทันเลยคนดังดังเสร็จแล้วแหละ
<laughs> คนดังอืม ไอ้นุ่นก็คน คนคนหั่น <laughs> นี่คนดังปกติ ดังไฟเสร็จไปแมบแมบเนี่ย พ่อครัวหัวป่า ดังไฟทุกวัน บ้านนี้ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้านะจ๊ะ ปลาร้าปลาเจ่า วันนี้จะทำน้ำน้ำพริกปลาทู นี่มีผัก
ต้องหาอะไรที่กินใกล้เคียง
อืม อืม ผักบุ้งไฟแดงแล้วก็ นี่ ผักเป็นกองเลย ยังไม่พอนะ นี่อีกตะกร้าหนึ่งจ้า นี่ กระถินริมรั้วเรานี่แหละ หวยไม่ถูกปากเขียวจังเลยยายจอย อืม
เอ้าแมวตัวนี้มาจากไหนเนี่ย
อืม อืม นี่อีกกองนึงเห็น เห็นไหม เห็นไหม ผัก
ของยาวๆอ่ะ
อ้าว อ้าว หวยออกมาบอกเจ็ดเจ็ดเจ็ดอะไรเนี่ย เดี๋ยวจับแกงเลย
เกี่ยวเหี้ยอะไรกูอยู่วะ
เออ
กูวิ่งกูอยู่เฉยๆกู
โดนหวยกินอยู่นะ ไปเลย
กูวิ่งกูอยู่เฉยๆจับกูแกงเฉย่
แกๆก็ไม่ต้องไปเอามันหรอกนะ
อืม ดู
เอาไอ้หน่องมันชอบแก่ๆไม่ใช่หรือ
คนโดนหวยกินเครียดนะเนี่ย
เอาได้ไงแก่ก็เอา
แกงนกเลย
ว่ากูดีนะเดี๋ยว แต่กูดีนะ
ชีวิตชีวิตได้ที่เจ็ดที่แปดอีกสาม
แซวกันนี้ เก็บผักกินดีกว่า
โคตรเอาเลย
นี่ผักบ้านนี้เยอะ นี่ โอ้ดูคุณลุงไปเก็บผัก
แกเอาที่แก
แก่ๆก็เอาแหม
อืม ร้อนหัวเถิกหัวล้านหมดแล้ว อืม ไปดู ก็ ดูทุ่งนา เดินทุ่งนาดีกว่า
เนี่ยยังไม่เนี่ยอร่อยเนี่ย
เนาะ
เนี่ยลูกเขาเม็ดเล็กๆขนาดนี้อร่อย
เย็นเย็นยามเย็นไปเดินเล่นดีกว่า เฮ้ย ร้อน ปากเขียวปาก
อืม
ขอเซลฟี่กับลูกมะม่วงหน่อย
เอาแค่สองลูกพอ
เนาะ
ทำไม
แค่นี้เด้อ ทำกับข้าวกันก่อน
จะต้มเท่าไหร่ก็เรื่องของแกฉันเก็บมาเฉยๆ
อืม